นี่ตอนเช้าอ่ะ โอ้วันนี้วันนี้โรงเรียนสดใสว่ะ เออวันนี้เด็กใหม่มาใช่ปะเออใช่ใช่ใช่
วันนี้เด็กใหม่มาใช่ป่ะเออใช่ใช่
Every day I go
โอ้วันนี้เป็นโรงเรียนที่แบบโอ้สดใสเลย
One, two, three,
อืมทำไมโรงเรียนอะไรเนี่ยโอ้เด็กใหม่มา
Very easy to Baldi's world of fun where no worries
นี้ ก็จะแบบใครสอบตกโดนตบวันที่หันให้ตายห่าไปเก็บมือ
Till we're graded.
ป่วย
The students try their best to
โอ้
better their education, comprehend the material,
เออใครทำกูเนี่ยโอ้ มันแสบรู้ไหมใครเนี่ยอย่า โดนต่อยหรือ
study hard every detail.
แกล้งดี กว่า
Nobody wants detention.
อักบี้ข้อนี้ตอบเท่าไหร่สามสิบสองคูณสองเท่าไหร่เท่าไหร่โอ้โหตายแล้ว
are enough. This is how we live our
กูยัง ไม่นักเรียนนักเรียนบอกพูดถูกโดนโดน
inside of every page.
เฮ้ยใครกัดกันตายเนี่ย
Wondering if one
โอ้ยอย่าเรียกรถเลย นักเรียนคณิตของครูก็ตกพวกครูกันตกต้องโดน
to have a
โอ้ยเอ้ยอะไรกัดกันตายเนี่ย
more to this game.
คือ แซ่บว่ะแซ่บ
โอ้โห
โอ้เอาไงแล้วเนี่ยโอ้โหอักไม่ตาย กูต้องตายแน่เลย
So just behave.
ฮะเอาเลยนักเรียนใครสอบตกก็โดนตบใช่ไหม
ใครสอบตกโดนตบหมดเลยใช่แล้ว
ใช่แล้ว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 
ใช่ใช่ เออวันนี้เล่นบอกพูดป่ะเออใช่ใช่
อืมวันนี้เล่นบอกพูดป่ะเออใช่เล่นเล่นเล่นโอ้ยเพี้ยน
เพี้ย
ใครเปลี่ยน
โอ้ my god ทุกคน
สวัสดีทุกคนโอ้ไม่
Looking across the hallways, finding notebooks, so we enter.
โอ้ว้าวโอ้ว้าว มากเลยโอ้
Follow every single rule, or he'll take out his wooden ruler.
ดี กว่าเออ ใครทำเนี่ย มันแสบรู้ไหมอี บ้า
For he is listening and watching everyone's progression.
อ๋อนี่ใครมา ให้เข้าโดนตกไปแล้วค่ะดีนะเป็นสัตว์ที่
All mistakes have consequences, so answer right with
แบบโอ้ดุร้ายมาก แบบ พวกเราเข้าได้นะแต่ว่ายกเว้น
question. Try to add up expenses,
ใช่ใช่ใช่แล้วของสวยมากเลยสวยมากดี
make a difference. Baldi knows every door that we open. Following from behind, we can hear him. There is no place for playtime.
เออ ไอ้แสบ จังเลยอ่ะ
Avoid them all from every side.
แสบมากเลยขึ้นไปเลยดีกว่า
Better to leave him be. Follow his philosophy.
แค่เธอสอบตกเหรอขึ้นโดน
โอ้ยอย่าทำหนู
อืมกูอย่าทำหนูหนูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยตอแหล
inside of every page.
สวัสดีแค่เธอก็สอบตกวิชาฉันด้วย
Will finally be free from this cage.
เฮ้ยโห สวัสดีจ้ะแค่ครูเองเธอสอบตกวิชา
To have a feeling
อ้าวครูไปด้วย
that maybe there is more to this game.
เอ อใคร ทำเนี่ยเออนี่ไง
However, now just keep behaving.
โอ๊ย อุ้ยทำไงดีอ่ะนักเรียนต้องโดน
Sweep through the halls to escape, we'll have some sacrifices.
เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห
No room for jealousy. I've got no time to play hide and seek.
กูจะทำ แกวิ่ง ไปเลยอ๋อโอ เค โอ๊ย
'Cause eventually he'll surely find me.
เฮ้ยนี่มันเกิดขึ้น เลยเนี่ยโอ้โห
Have to be brave or better keep behaving.
สวัสดีจ้ะแค่อู้นี่ทางออกนี่นา นักเรียนอย่าเข้าไป
Till I don't know
โอ้ มันสายไปแล้วครู
counts
เออแค่เธอบังอาจมาเข้าห้องชื่อฉันเหรอ ไม่ไม่เราเข้าหน่อยเรานึกไม่ทางออกตอนแหลฝรั่งเศสเองโอ้ ต้องตายต้องยอดดีกว่า เออช่างเถอะ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเว้ยช่วยด้วยเชี่ยมันเปิดไม่ได้ชิบหายแล้ว อืมแกตายแน่ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย อะไรเนี่ยนักเรียนเลยไม่นะครู
ジ・オリブ、What are you doing?
มิสเตอร์โอ ลิเวอร์แกทำอะไรกับเด็กใหม่ฮะ บอกมาเลย